ยืนได้นะลูก มานั่งอยู่นั่นแหละ นั่งอยู่นั่นแหละ ปลอดภัยกว่า มาแล้ว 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 ดูดู
ตกใจจังเลยเมื่อกี้มันเสียง
มันเสียงดังไหมลูก
ไม่ลงกลัวจังเลย
กลัวหรือเปล่า กลัวทำไมอ่ะ หนูอยากขึ้นไม่ใช่เหรอ
อยากขึ้น
เอออยากขึ้น เดี๋ยวรถไฟที่เราขึ้นก็มาลูก
ทำไม นั่นน่ะ
อืม
ทำไมรถไฟน่ะ
อืม
รถไฟทำไมยังไม่มาน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก็มา
นี่อยู่นะแม่
อันเมื่อกี้เป็นยังไง อันใหญ่ไหม
ใช่
ยาวไหม
ใช่
เสียงดังไหม
เสียง
เสียงดัง
แต่ว่าทำไมมันยังไม่มา
ฮะ
มาอยู่นั่นน่ะ
อืม
รถไฟอยู่แต่มันมายัง
<laughs> ก็มันไปแล้วเมื่อกี้ไง
ไม่ใช่
อืม
รถไฟกำลังจะ เอาของไปให้เก็บก่อนแล้วเขาก็ จะขับรถไฟ
ครับผม
มันมาอีกยัง
อืมยังครับ รอก่อน แป๊บหนึ่ง นั่งดี
รถไฟมาแล้วมันอยู่นู่น
ๆฮะ
ไกลๆ
ไกลๆเหรอ เดี๋ยวก็มา โอเค